วันนี้แจ็คสันนำเสนอ KATCHEER อาหารแมวพรีเมียมสูตรแมวโตเลี้ยงในบ้าน ช่วยลดความเครียดให้น้องๆ ด้วยเคซีนไฮโดรไลเซตทำงานร่วมกับ แอล ทริปโตเฟน บำรุงประสาทและกล้ามเนื้อ ด้วยโพแทสเซียมและโคลีนคลอไรด์ บำรุงสุขภาพปรับสมดุลลำไส้ บำรุงผิวและขน ให้เงางามนุ่มฟู ลดกลิ่นปัสสาวะอุจจาระ ด้วยสารสกัดจากยักษ์คา สบายใจแล้วครับ กินอิ่มแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับ อาหารแมวพรีเมียมสูตรแมวโตเลี้ยงในบ้าน ช่วยลดความเครียด KATCHEER